เราไปเริ่มกันที่เหตุระทึกซึ่งเกิดขึ้นช่วงสายวันนี้ที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อมีคนร้ายไปติดตั้งระเบิดแสวงเครื่องใต้ท้องรถยนต์2คัน คันหนึ่งเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีกคันเป็นของปลัดอำเภอแล้วก็จุดชนวนดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
Tapi
นี่เป็นนาทีที่รถยนต์ของนายอับดุลมูริดอีลา ปลัดอำเภองานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสลอยจากพื้นแล้วก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้จากใต้ท้องรถลุกลามไหม้รถทั้งคัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง 9:20 น.หน้ากองร้อยอส.อำเภอยี่งอ ช่วงแรกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่านี่เป็นระเบิดคาร์บอมบ์เพราะว่าเสียงระเบิดไม่ดังมากกระทั่งเจ้าหน้าที่ EOD ไปตรวจสอบพบสะเก็ดระเบิดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยเฉลยว่าเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่องที่คนร้ายนำไปผูกไว้ใต้ท้องรถใกล้ถังน้ำมัน นายอับดุลมูริดบอกว่าหลังจากเลิกงานก็ขับรถกลับบ้านจอดรถไว้หน้าบ้าน บ้านก็ไม่มีรั้วไม่มีกำแพงกั้นคาดว่าคนร้ายแอบมาซุกไว้ช่วงกลางดึก ส่วนอีกจุดช่วง 9 นาฬิกาที่หน้าสภ.ศรีสาครเกิดเหตุระเบิดรถกระบะ4ประตูของตำรวจนายหนึ่งแรงระเบิดทำให้ท้ายรถกระบะได้รับความเสียหายชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องใส่ไว้ในกล่องเหล็กน้ำหนัก2กิโลกรัมแต่เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บคาดว่าคนร้ายน่าจะผูกระเบิดไว้ใต้ท้องรถก่อนจะจุดชนวนเช่นกันค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ